กินไปต้องมาเคิงนึงแล้ว โอ้ยตายแล้วสาว Nattacha_R ก็มาเบิ่งฮอดอืมที่ห่างหายไปเนี่ย เพราะว่าบ่สำบายพ่อแม่น้องซิบก็มือเป็นไข้โซมอยู่หลายมือพ่อน้องโอ้ตายแล้วตายแล้วจนผอมแม่พ่อน้องเบิ่งเนี่ยเป็นไข้ก็ได้ กินยังบ่ได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสุขู่สุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศค่ะพ่อแม่น้องค่ะป้าดพ่อแม่พี่น้อง ลืมกดกล้อง กินไปต้องมาเคิงนึงแล้ว โอ้ยตายแล้วสาวNattacha_Rก็มาเบิ่งฮอดกล้อง เอาค่ะพ่อแม่น้องค่ะมากินต่อไปค่ะอืมไม่ได้กดกล้อง เอาเสียงเป็นไงคะพ่อแม่น้องเซ็กซี่บออืมที่ห่างหายไปเนี่ย เพราะว่าบ่สำบายพ่อแม่น้องซิบก็มือพุ่นน่ะ อืมอืมอยู่ซื้อบ่ได้กดฮอดกล้อง อืมสะเพร่าคัก <coughs> เสียง ว่าจะไปซื้อร้านประจำพ่อแม่ เพิ่นหยุดแม่พ่อแม่น้องเพิ่นกลับบ้านติเพิ่นกลับทางเหนือแหมปิดหลายมือแล้วอืมแสบคอค่ะเป็นไข้ตั้งแต่หลังปีใหม่มา เสียงบ่คืนเลยพ่อน้องอืมตากฝนบ่หึหรือว่าจั่งใดเป็นไข้โซมอยู่หลายมือพ่อน้องโอ้ตายแล้วตายแล้วจนผอมแม่พ่อน้องเบิ่งเนี่ยเป็นไข้ก็ได้ กินยังบ่ได้พ่อน้องกินลงไปเนี่ยขมปากขมคอจะอ้วกอย่างเดียวอันนี้ยังสภาพยังดีขึ้นแล้วจักหน่อย กินแล้วเลยอย่าไปซักผ้า ซักผ้าหยอดเหรียญ อบอับ เครื่องอบอัตโนมัติพ่อแม่อยู่ข้างนอก มีปากทางเข้าบ้านเขา กินข้าวแล้วได้กินยาต่อ กินยาอะไรเดี๋ยวเขาปากจืดเนาะพ่อน้องกินยังกับแซ่บ เออ อืมอืม อืมมากินก้อยขม ก้อยมะนาว ไม่ค่อยปานใด อืม ที่แรกว่าจะบ่มาอยู่เพื่อน อืม ยามพ่อแม่พี่น้องคือทอดอืมหั่นล่ะพ่อแม่ ก็เลยมาให้พ่อแม่พี่น้องหายคือทอดเนาะ เสียงก็บ่ค่อยว่าจะดีขนาดนั้นเบิ่งในเสียงอู้ยังแตกอยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้เซาหลายปานนี้ อืม หายไปหลายมื้อ บ่สำบายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาหาแล้วมาหาพ่อแม่พี่น้องแล้ว อืม สตอ อยากกินซกเล็ก อืม อืม มะนาว ย่านเฮาบ่ส้ม มาบีบแค่ใส่ส่ำนี้ก็ส้มแล้วพี่น้อง อืมอิ่มแล้วพี่น้อง ค่อยขัวกิน เพิ่งไข้เนี่ยเพิ่งไข้แบบเพิ่งไข่เพิ่งเซาใหม่พี่น้องค่ะ ปากก็จะจืดๆแน่เนาะ มือหนาก่อนให้มันหายดีๆก่อนพ่อแม่น้อง ค่อยใส่ใหม่ อยากกินขนาดเลยพ่อแม่น้องตำบักหุ่งอยากกินอยากกินพ่อแม่น้องหลายมือแล้วบ่ได้แตะทอดตำบักหุ่งเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่กินบ่ได้เวลากินลงไปแสบคอขนาดพ่อแม่น้องเพราะเพราะแสบคอบ่แล้วบ่ แสบคอ บ่นี่แล้วเพิ่นมาพี่น้อง ไข่ขึ้นอีกนี่ไปเนี่ยโอ้บ่แตะเลยพ่อแม่น้องย่านเป็นไข่อีกเนาะพ่อแม่น้องค่ะหันละค่ะเอาสาว NATTACHA_Rพากินจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว <coughs> มาพอหอมปากหอมคอให้พ่อแม่พี่น้องหายคิดถึงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะคือทอดพ่อแม่พี่น้องคือยังกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม อันล่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาว NATTACHA_Rพากินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำร่ำรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมิดสุขุสุขคนนะคะพ่อแม่น้องค่ะสาว NATTACHA_Rพากินลาไปแล้วขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ